Go, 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 go.
อ่ะสวัสดีครับ เช้านี้นะครับก็ไม่ได้ชั่งน้ำหนักเนาะเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่พูลวิลล่านะครับ แล้วก็เมื่อวานกินไปเต็มที่นะครับ ต้องบอกว่ากินไปเยอะมากๆนะครับ แล้วก็กลางคืนนี้ต้องแทบแบบนอนไม่ได้เลยหายใจไม่ออกกินเยอะ นะครับอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวหลังจากวันนี้เสร็จเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เราก็จะไปชั่งน้ำหนักนะครับ เพื่อดูว่า ที่เรามาเที่ยวเนี่ย น้ำหนักเราขึ้นไปแค่ไหน แล้วเดี๋ยวหลังจากวันนี้นะครับหมดละกิจกรรมทุกๆอย่างหมดละเราจะมาเริ่มต้นน้ำหนักอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวผมเตรียมตัวนะครับ เก็บกระเป๋าก่อน ไปก่อนนะครับเพื่อนๆ นี่ครับมื้อเช้าของวันนี้นะครับนี่มื้อเช้า นะครับเต็มเต็มเลยนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะกินมื้อเช้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะต้องให้คนมาดูบ้านนะครับ นี่มีโต๊ะบิลเลียดนะครับ โซฟาทีวีครบนะฮะโอเคครับ ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวทานข้าวเช้าก่อน นี่ครับมื้อ ก็ต้องเรียกว่าเป็นมื้อเกือบเย็นเลยนะครับ นี่กิน2-3 โมงนะครับ นี่ เป็นอาหารอีสานนะครับส้มตำนะครับแล้ววันนี้เราก็มีข้าวเปล่าข้าวสวยนั่นเอง นะครับ ก็ให้ดูสำหรับมื้อบ่ายนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
ก่อนพี่ใจเย็นใจเย็น ดูแลยิ่งกว่าเมีย
ใช่จะตักให้มัน
ตักได้เลยตักได้เลย
ด้วย
ตักได้เลย
จ้า
อืม